เรียนคณะกรรมการ การประเมินการพัฒนางานตามแบบข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสาม นายพิมลศรีสำอาง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงหม้อทอง วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
สวัสดีครับ ผมนายพิมลศรีสว่างนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงมะทองนะครับ โรงเรียนบ้านดงมะทอง มีการจัดการศึกษา และดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา โดยได้คิดค้นปรับเปลี่ยนรูปแบบและพัฒนางานให้สอดคล้องกับนโยบายและบริบทของสถานศึกษา มีการส่งเสริมและสนับสนุนในการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้กับผู้รับบริการเต็มรูปแบบนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาทางการศึกษา สามารถพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สร้างนวัตกรรมที่เหมาะสมและหลากหลาย มีรูปแบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สะท้อนบทบาทความเป็นผู้นำในการพัฒนาการศึกษาอย่างเหมาะสม ทางด้านการพัฒนาตนเองวิชาชีพพัฒนางาน พัฒนาองค์กรและการพัฒนาภาคีเครือข่าย ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาในการบริการวิชาการแก่ชุมชน สร้างเครือข่ายระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาการศึกษาร่วมกับองค์กรอื่น เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น และสร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาอย่างหลากหลาย โดยมีการสรุปการปฏิบัติงานทั้ง ห้า ด้านดังนี้
ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้จัดทำและดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา โดยแสดงให้เห็นถึงการคิดค้น ปรับเปลี่ยนวิธีการและการดำเนินการให้สอดคล้องกับบริบทของหน่วยงานการศึกษา มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านดงหม้อทอง จัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียนบ้านดงหม้อทอง โดยการนำหลักพระบรมราโชวาทด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านดงหม้อทอง โดยมีจุดเน้นการบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยรูปแบบ ดี เอ็ม ที เอส Model ส่งเสริมสนับสนุน วิเคราะห์ วิจัย และประสานงานด้านวิชาการ โดยจัดทำแผนการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ผสานความร่วมมือพัฒนาคุณภาพการศึกษา ร่วมกับภาคีเครือข่ายสถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ชุมชน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสาม ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษางานด้านวิชาการ งานบุคคล งบประมาณ และบริหารงานทั่วไป ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริม พัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง สี่ ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงาน มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียน มีคณะกรรมการนักเรียนจากการมีส่วนร่วมของนักเรียน มีครูผู้รับผิดชอบงานกิจการนักเรียน และรายงานผลการดำเนินงานทุกปี การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามกระบวนการ ห้า ขั้นตอน มีการขับเคลื่อนโครงการ เอ็ม โอ อี Safety Center สถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนอุ่นใจ โดยมีแกนนำคณะกรรมการสภานักเรียนเป็นแกนนำขับเคลื่อน มีการดำเนินงานโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน และให้ทุนการศึกษาเพื่อความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ในการพัฒนางาน มีแผนงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานตามแผนงานโครงการ และรายงานโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการพัฒนานวัตกรรม รูปแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้การจัดการระบบบริการในสถานศึกษา มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายผู้ปกครอง ร่วมกันพัฒนาสถานศึกษา มีการดำเนินงานโครงการกิจกรรมร่วมกับชุมชน ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการให้บริการข้อมูลทางวิชาการ และระบบสารสนเทศที่ดี ทันสมัย เข้าถึงง่าย ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากภาคีเครือข่าย และผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีกิจกรรมที่ทางโรงเรียนดำเนินร่วมกันกับชุมชน ท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพด้านดิจิทัลเพื่อการศึกษา การบริหารสถานศึกษา สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาสถานศึกษาเพื่อเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้ออนไลน์ และสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ของโรงเรียน ข้อตกลงในการพัฒนางาน ประเด็นท้าทาย โดยใช้นโยบายจุดเน้น สพฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง การพัฒนาสถานศึกษาด้วยรูปแบบ ดี เอ็ม ที เอส Model โดยใช้กิจกรรม Lifelong Learning and Education เพื่อส่งเสริมการเป็นสถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย สภาพบริบท สภาพปัญหา โรงเรียนบ้านดงหม้อทอง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ตั้งอยู่ในชุมชนที่มีการขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจด้วยการเกษตร อาชีพค้าขาย และรับจ้างทั่วไป ภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านดงหม้อทอง ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ เช่น ปัญหาด้านความยากจน ปัญหาด้านการเรียน ปัญหาการขาดความอบอุ่นจากบิดามารดา จากการวิเคราะห์สภาพปัญหา โรงเรียนบ้านดงหม้อทอง จึงได้กำหนดกลยุทธ์เพื่อพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาครู พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน พัฒนาทักษะอาชีพที่หลากหลาย นักเรียนมีทักษะชีวิตรู้เท่าทันภัยต่างๆ โรงเรียนบ้านดงหม้อทอง ได้นำนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตสาม โดยกำหนดนโยบายจุดเน้น Quick Win เด็กสกลสาม เรียนดี มีความสุข โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์ให้สอดคล้องตามบริบทไว้ว่า ดูแล ใส่ใจ ประสาน ภาคี สร้างคนดีที่ยั่งยืน เป็นการเสริมสร้างทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียนอย่างปลอดภัย เป็นสถานศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ มีแผนกลยุทธ์ ดี เอ็ม ที เอส Model ของโรงเรียน ใช้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย นักเรียนมีความปลอดภัย มีคุณภาพ โดยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ โรงเรียนยังมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน กำหนดบทบาทหน้าที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน เพื่อเป็นการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ สาม คณะ ได้แก่ คณะอำนวยการ คณะดำเนินการ และคณะประสานงาน วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง จัดทำแผนงานโครงการพัฒนาสถานศึกษา โดยรูปแบบ ดี เอ็ม ที เอส Model โดยใช้กิจกรรม Lifelong Learning and Education เพื่อส่งเสริมการเป็นสถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย สอง ดำเนินงานตามกลยุทธ์ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง การวิเคราะห์บริบทศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการ ขั้นที่สอง การกำหนดกลยุทธ์และการวางแผน ขั้นที่สาม การปฏิบัติตามแผนกลยุทธ์แผนการนิเทศ ขั้นที่สี่ การประเมินผลการปรับปรุงพัฒนา และขั้นที่ ห้า สรุปรายงานผลการดำเนินการ สาม ขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ Active Learning ด้วยรูปแบบ ดี เอ็ม ที เอส Model โดยใช้กิจกรรม Lifelong Learning and Education ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สอง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สาม กิจกรรม หนึ่ง ดนตรี หนึ่ง กีฬา หนึ่ง อาชีพ หนึ่ง ศิลปะ หนึ่ง คุณธรรม หนึ่ง พัฒนาผู้เรียน สี่ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาดงหม้อทอง ห้า กิจกรรมเสริมความรู้การอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย สี่ กำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ห้า สรุปผลการดำเนินงานเพื่อปรับปรุงพัฒนาและยกระดับคุณภาพสถานศึกษา คุณภาพผู้เรียน ขยายเครือข่ายและขยายการประชาสัมพันธ์ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผลงานและรางวัล ด้านผู้เรียน หนึ่ง รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมสร้างสรรค์ภาพด้วยการประติด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับชาติ สอง รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับชาติ สาม รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม มิกซ์มีเดีย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านครูผู้สอน รางวัลครุสภาระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครู นายมานิตประธาน รางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับกลุ่มพื้นที่การศึกษา ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบเอ็ด นายพลวิทย์พลลาชม ด้านสถานศึกษา ได้รับผลการพิจารณาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร และรักษาระดับเพชรครั้งที่หนึ่ง ด้านผู้บริหารสถานศึกษา นายพิมลศรีสำอาง ได้รับรางวัลการคัดเลือก การเป็นกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่นแห่งชาติ จากสมาคมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย
โรงเรียนบ้านดงมะทอง มีการพัฒนางานด้านการบริหารจัดการศึกษา ครอบคลุมทั้งด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการปรับใช้กลยุทธ์และนวัตกรรม เพื่อพัฒนาองค์กร ชุมชน เครือข่ายให้มีประสิทธิภาพ สะท้อนบทบาทและภาวะความเป็นผู้นำในการพัฒนาการศึกษาเป็นอย่างดี การขับเคลื่อนและการบริหารจัดการศึกษา มุ่งหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ประสบผลสำเร็จตามนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสาม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามจุดเน้นและประเด็นท้าทายตามข้อตกลงในการพัฒนางาน